โอเคบ่ นี่ข้างหน้านี่ข้างหลายพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งทุกคนเด้อ เก็บ ไล่เก็บ พุ่น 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 เรียงสาบลาบปานเอียง โอเคนะพี่น้อง ไล่เก็บเลย
อย่าจ่อคักหลายมันบ่โฟกัส
บ่
เออ
โอเค
อย่าไปจ่อคักหลาย
อื้อหือ เรียงสามลาบเลย อุ้ย พุ่นน่ะ เสียงพี่น้อง โคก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  อีกสองดอกน้อยใน ได้บ่พี่น้อง เห็นกันบ่บุ คันติดติดขัดขัดก็ขอโทษเด้อพี่น้อง โอเค
ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มาเก็บเห็ดเผิ้งเนาะ ที่แหละครับ มาทางอัน โอ้ย จักอีหยังแล้ว เนี่ยน้ำซีมันข้ามสะพานมาพี่น้อง ทางบ้านวังยาง มากับทีมงานดีกว่าครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
นี่แหละครับ ก็มาตอนนี้ ป้าไฟยางก่อนเลย บ่รู้ว่าสิได้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
เออ เดี๋ยว
นี่แหละครับ มองมานี่ นี่น้ำซี นี่เห็นบ่น้ำซี ก็ขอบซีแหละครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ได้ โอเค ก็มากับทีมงานเลยล่ะ ก็ลุ้นไปนำกันพี่น้อง สิพยายามแหละครับ โอเค ถ้าเบิ่งอันแรกเลยครับพี่น้อง สิได้บ่ได้นะครับ
พอแล้วพี่น้อง ถ้าลางคนบอกว่าคือบ่ตัดขาแม่นบ่พี่น้อง สิเอาไปเฮ็ดเชื้อนำเด้อพี่น้อง สิเอาไปลงสวนเจ้าของนำนะ นี่ดอก เห็นบ่ ผมบ่ได้อีหยังเลย ที่ว่าเขาเจ้าว่าคือบ่ตัดขาไป เพราะว่าสิเอาไปเฮ็ดเชื้อนำพี่น้อง โอเคครับ โอ้ ผลทางในมีอีกอยู่ เห็นบ่ โอ้ย แต่ว่ามันดอกน้อย สามดอก สี่ดอก สี่ดอกพี่น้อง โอ้ หลายพี่น้องนะ อู้ทางในก็หลายแต่สิเข้าไปจั่งใด เอาเท่าที่จะเอาได้เนาะพี่น้องเนาะ พุ่น ข้างน้อยก็หมดความสิหมดแล้วล่ะพี่น้อง โอ้ยทางในเต็มเลย โอ้ยพี่น้อง พี่น้องพี่น้อง เอาเท่าที่เอาได้เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ในพุ่นก็มีอีก ล่ะ โอ้ยพี่น้องหมุนไปอีกจังเลยเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวขอไปทางในเดี๋ยวถ่ายเบิ่งอีก พี่น้องเอ้ย งามกว่านี้มีอีกบ่ โอ้สองดอก สองดอกเลยพี่น้อง โอเค
เฮ็ดได้
โอ้ พอจุ่มหนึ่ง สามดอก สามดอกพอ แม่นบ่ล่ะ เด็กพี่น้องเนาะ สี่ดอก โอเคพี่น้องก็อยู่ในแท้อุ้ยดอกจุ่ม เอาแต่ว่ามันคือเป็นแวบดอกแวบแหม
คนมาซูมมันนะ
ไม่มันเป็นแก่แล้วหรอ นี่แหมเอา
เอาทิ้งเอาทิ้งเอาทิ้ง เผื่อว่ามันกิน
แต่ว่าอยู่ในเลยพี่น้อง อันนี้ขึ้นบ่ได้อู้ขาใหญ่ครับ ฟังเสียงด้วยพี่น้องปดปดปวน โอ้ โอเคบ่ นี่ข้างหน้านี่ข้างหลายพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งทุกคนเด้อเก็บไล่เก็บ พุ่นพุ่นพุ่น เลี้ยงสาบลาบปานเอียง โอเคนะพี่น้องไล่เก็บเลย
อย่าจ่อคักหลายมันบ่โฟกัส
บ่
เออ
โอเค
อย่าไปจ่อคักหลาย
เลี้ยงสามลาบเลย อุ้ย คุณน่ะเสียงพี่น้องโคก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  อีกสองดอกในได้บ่พี่น้อง เห็นกันบ่บู คันติดติดขัดขัดก็ขอโทษด้วยพี่น้อง โอเค พี่น้องอยู่ใกล้ขาก็บ่เห็น พากันไปเอาแต่ ดอกอยู่ใกล้ๆ พูดอะเต็มอยู่ พูดอะ เต็มอยู่พี่น้อง พูดอะ ตัวหัวอยู่นี่เนาะ สี่ดอกหนึ่ง ดอกใหญ่พอไหม ก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดดอกพอดีแข็ง หาดอกพี่น้อง โอเคพี่น้อง เก็บบ่หวาดบ่ไหวดอกเรื่องสิ
สิคือไตมึง
อิหยังเกาะ
เออคิดเถอะ
บ่หวาดบ่ไหวดอกเด้อ คุณเลี้ยงกันป๊าดเป็นหนานเลยพี่น้อง คุณ เก็บกองไว้ก่อนเด้อ คุณพี่น้อง คุณ คุณ อือหือ ยังมีดอกใหญ่ๆอีกเด้อแต่ว่าสิเอาได้บ่ โอ้พี่น้องทางนี้ก่อนพี่น้องมันก็หลายแท้ มันก็หลายแท้พี่น้อง โอ้ย เก็บบ่หวาดบ่ไหวเลย คุณน่ะพี่น้องเบิ่งอันนี้โอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย คุณ หัวดำกึบลึบเข้าไปข้างในคุณโอ้ย คุณน่ะพี่น้อง ติดติดขัดขัดไปหมดเลย คุณน่ะเบิ่งจุ่มนี่ เอาให้พี่น้องเบิ่ง โชว์ความเขามาได้ เขามาหาได้จังไดพี่น้องวะ โอ้ยสะอ่อน เก็บไปสะอ่อนไป พูดอ่ะ อุ้ยดอกหนึ่ง พูด ยังเหลืออีกดอกหนึ่งข้างในเลยพี่น้อง พูด เห็นบ่พูด เห็นบ่พี่น้อง เอา ขี้ไก่กือ ข้าน้อยตื่นขี้ไก่กือ นี่ตัวเดียว จุ่มเดียวได้นี่ โอเค โอ้วินมองๆเลยพี่น้องเอ้ย
เอาพี่น้องเอานี่เก็บนี่ดอกนี้ก่อนนะ ผมเป็นคนไทยแล้วเด้อผมบ่ไหวนี่ดอกนึงนี่ดอกนี้นี่เห็นมัน
บ่ต้องจ่อขนาดนั้น
ทีมงานเราบ่ต้องเจาะ
มันบ่โฟกัสภาพมันเบลอ
เออ แล้วก็
พี่น้องแต่ดอกงาม
ดอกนี้แหละที่ชบาต้องการบาเบิ่งเด้อบา ดอกนี้แหละที่ชบาต้องการ นี่บ่ คานเคลียร์คานหา
แม่นอยู่พี่น้อง ตัวมันต้องได้เคลียร์
นี่เต็มไปเบิดเนาะเนี่ยเนาะ
อยู่ในหั้น
ข้าวเดียวก็เต็มมือล้นมือแล้วเอาทีมซะนี่นี่ ให้ทีมงานเก็บต่อ
พี่น้อง
นะใหญ่อยู่ดิ พอดีแกงอยู่ดิ
เดี๋ยว หาต่อกันครับ
โอเคจังถ่ายต่อเนาะพี่น้อง แผลเต็มอยู่พี่น้อง มาบ่แม่นหยังย้อนหยังเดะย้อนวิน
วินแดด
แต่ว่าเห็ดน่ะยังอีกหลายพี่น้องโอ้ยให้เบิ่งผลงานได้ในคลิปนี้ มาก่อนบ่แม่นหยังเดะ วินแหมพี่น้อง แต่เว้าถึงว่าเห็ดน่ะยังอีกหลายพี่น้องเอ้ย วินมองๆอยู่นี่ มุดไปนำป่านำดงวินมองๆ 3-4 โลได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย โอเคคุณนะพี่น้องเบิ่งดอกนี่ ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบเนาะ เบิ่งตั้งแต่มุดเข้าไปโซตายเข้าไปพุ่นนะพี่น้อง เบิ่งจนจบจนไปเห็นผลงานกันนี่แหละครับพี่น้อง3 โลได้อยู่ดอกโอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ วินมาก วินมาก